โรงเรียนวัดดอนไคล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 ตำบลกลาย อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช บริหารงานโดยนายบพิตรแก้วสัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 255 คน โรงเรียนวัดดอนไคลมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 ดังนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของสถานศึกษา 1.1 นโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ ทำแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการ วิสัยทัศน์ นักเรียนโรงเรียนวัดดอนไคลได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง โดยคำนึงถึงหลักการเสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตปัญหา นำพาสู่การปกป้องคุ้มครองผู้เรียนอย่างเท่าเทียม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดดอนไคลได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแล ช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้อง คุ้มครองอย่างรอบด้าน ด้วยกระบวนการที่ถูกต้อง เหมาะสมทันการ ได้รับการพัฒนาทุกมิติ เพื่อเป็นคนดี มีความสุข และปลอดภัย ในสภาพสังคมปัจจุบัน 1.2 แนวทาง รูปแบบการบริหารจัดการของโรงเรียน สะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษา เช่น กิจกรรมรับทุนการศึกษา 1.3 ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา ที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 261 คน จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงมีปัญหา 28 คน คิดเป็นร้อยละ 10.73 ปีการศึกษา 2565 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 278 คน จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงมีปัญหา 21 คน คิดเป็นร้อยละ 7.55 ปีการศึกษา 2566 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 258 คน จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงมีปัญหา 22 คน คิดเป็นร้อยละ 8.52 ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 2.1 การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน 4. การป้องกันและการแก้ไขปัญหา การช่วยเหลือ 5. การส่งต่อ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้แก่ การประเมินพฤติกรรมนักเรียน SDQ ผ่านระบบ School Health Hero การตรวจเช็คสุขภาพใจ ผ่านระบบ Mental Health Check-in การเยี่ยมบ้าน การบันทึกสุขภาพ การคัดกรองนักเรียนยากจน การสังเกตพฤติกรรม เป็นต้น 2. การคัดกรองนักเรียนกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ โดยการคัดกรองนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม คือกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ส่งเสริมทักษะความสามารถด้านต่างๆ เช่น ด้านวิชาการ ด้านกีฬา และด้านอื่นๆ ที่ผู้เรียนมีความสามารถ 4. การป้องกันและการแก้ไขปัญหา ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรม เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหา เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมครูแด อบรมเรื่องยาเสพติดและความปลอดภัยในสถานศึกษา งานอนามัย และกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ การอบรมเรื่องเพศศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ค่ายพัฒนาทักษะวิชาการ เป็นต้น การช่วยเหลือ ดำเนินการช่วยเหลือเอาใจใส่นักเรียนอย่างเท่าเทียม กลุ่มปกติจะได้รับการส่งเสริมพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น สำหรับกลุ่มเสี่ยงมีปัญหา และกลุ่มพิเศษจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด 5. การส่งต่อ โรงเรียนได้ช่วยเหลือและดูแลนักเรียนที่มีปัญหาความเสี่ยงในด้านต่างๆ โดยการส่งต่อทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน 2.2 การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม เช่น โครงการ To be Number One กิจกรรมแนะแนว 2.3 การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม เช่น กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง 2.4 การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ เช่น กิจกรรมแนะแนว ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษา 3.1 ข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง 3.1 ข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง 3.2 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนร่วมกับสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน 3.3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลกลาย เช่น กิจกรรมกีฬาเครือข่าย ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา 4.1 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ ความเข้าใจ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน 4.2 การนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงาน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง 4.3 การประเมินผล การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน 5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา 5.1 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย ทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน เช่น การจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม 5.2 นักเรียนมีความปลอดภัย ครอบคลุมทุกด้าน และสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย นักเรียนสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีได้อย่างสร้างสรรค์ 5.3 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น นักเรียนสามารถใช้ชีวิตให้รอดปลอดภัย ได้จนจบหลักสูตร